ตอนแรกนะครับก็คือใส่ล้อนะครับ ไม่น่าจะยากนะครับ จากนั้นก็เอาเบาะรองนะครับ มาขันน็อตสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่นะครับนี่ฮะเบาะรองนะครับเดี๋ยวผมทำ step by step ให้ดูนะครับ หลังจากที่เราติดตัวนี้นะครับ ให้เราติด ตัว พัก พักเท้านะครับสำหรับรุ่นที่มีพักเท้านะครับ คือรุ่นนี้ผมมีพักเท้านะก็จะติดน็อตอีก ข้างละสองตัวนะครับ ขันน็อตหกเหลี่ยมนะครับ พอเราขันสุดเข้าไปแล้วมันอาจจะไม่ยังไม่แน่นมากนะครับ ให้ใช้คีมนะครับคีมปากแหลมก็ได้ครับ ช่วยอีกทีนึงนะครับ จนตึงมือครับ อย่างนี้นะครับ มันจะทำให้ อุปกรณ์ที่เรายึดกับเบาะตัวนี้แข็งแรงขึ้นนะครับเนี่ยผมจะใช้คีม ผมจะเอาแค่ตึงมืออย่างนี้นะครับ ก็ทำให้ครบทุกตำแหน่งที่เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ หลังจากที่เราติด แท่นตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่ติดที่รอง รองขานะครับ จากนั้นเราก็เสียบแกนตัวนี้ลงไปเลยนะครับ เสียบลงไปตรงๆเลย ไม่มีล็อกไม่มีอะไรนะครับ จากนั้นเราก็ยกเบาะตัวนี้ครับ ตรงรูนี้ครับ เสียบลงที่แกนนี้เลยนะครับ เสียบลงที่แกนนี้เลย นะครับ จากนั้นนะครับให้ให้ขันน็อตที่ออกจากเบาะนะครับ เพราะว่าเขาจะติดมาตัวที่ตัวเบาะ แล้วเราก็เอาเหล็กรูปตัวทีตัวนี้นะครับ ขันลงไปนะครับ หลังจากที่เราขันสามตัวนี้เอาให้แน่นเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่สำหรับไว้เป็นพนักพิงครับ ต้องมีความแข็งแรงเอาให้แน่นเลยนะครับสามจุดนี้นะครับ จากนั้นเราก็ยกเบาะตัวนี้นะครับ นี่ฮะ เสียบลงไปตรงๆเลยครับ ที่ ที่ รูที่เขาทำไว้ให้ตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้นเราก็ขันนะครับ ปรับระดับแล้วก็ขันเลย ที่เราใส่เบาะข้างหลังเสียบลงไปที่นี่แล้วก็ขันล็อกแล้วใช่ไหมครับ ต่อจากนั้นให้เอาแขนใส่นะครับ โดยที่ขาวๆด้านนี้ครับจะออกมาด้านนอกนะครับ น็อตเขาเขาจะติดมาที่ตัวเบาะให้เราขันออกก่อนนะครับแล้วจากนั้นเราก็ขันเข้าไปเลยครับ ขันเข้าไปจนแน่น แล้วก็เขาจะแถมฝาปิดนี่มานะครับ เราก็ปิดเลย ปิดเก็บงานนะครับ ติดทั้งสองด้านนะครับ สุดท้ายนะครับสลับมีพนักพิงขาตรงนี้นะครับ ให้ให้ทำตามผมนะครับ ก็คือเราเสียบเสียบเข้าไปก่อนนะครับ จากนั้นให้ใส่ตามลักษณะนี้เลยนะครับ นี่ครับ หงายก็ขันน็อตอย่างนี้นะครับ แล้วพอพลิกขึ้นมา มันจะพักตรงนี้พอดีนะครับ เนี่ยบางคนอาจจะใส่ผิดด้านแล้วทำไม่ได้นะครับ เนี่ยฮะมันจะทับอันนี้พอดีเลย พอเราเก็บก็จะพลิกกลับไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ น่าจะเข้าใจนะครับ จากประกอบแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราก็ใส่หมอนรองหมอนรองนะครับ แล้วก็ที่พักเท้าก็สามารถเก็บเข้าไปได้อย่างนี้นะครับ นี่ฮะ สามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็ ปรับ เอนเบาะนะครับ แล้วก็มีที่ล็อกสลับปรับองศานะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วนะครับ จากเต็มสิบนะครับ ราคาประมาณ ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับ สั่งมาจาก Lazada เต็มสิบผมให้แปดนะครับ เพราะว่าวัสดุคนเคเลยนะ ดูจากเบาะ ดูจากวัสดุที่เขาให้นะครับ ก็มีการตัดเย็บมาที่ดีพอสมควรเลยนะครับ ในราคาเก้าอี้ Gaming Gear อย่างนี้นะครับ ถือว่าผ่านครับในราคานี้ ใครสนใจก็กดสั่งใน Lazada ได้นะครับ